มารู้จักกับตัวละครที่ตายเร็วที่สุดในเกม Poppy playtime กันค่ะ ทุกคนต่างรู้ทุกคนต่างเห็น เขาเป็นตัวละครที่ตายภายในเวลาไม่ถึงนาที เขามีชื่อว่า Pianosaurus ชื่อตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งหกสาม เป็นของเล่นที่ผลิตในบริษัท Playtime มีลักษณะเป็นไดโนเสาร์และปากเหมือนเปียโน มีหนามสีรุ้ง มีตัวสีเขียว ดวงตาของเขามีลักษณะคล้ายกับดวงตาของกิ้งก่า Pianosaurus น่าจะเป็นไดโนเสาร์ลูกผสม เนื่องจากมีชิ้นส่วนร่างกายหลายส่วนมาจากไดโนเสาร์หลายตัวค่ะ ลักษณะต่างๆของ Pianosaurus มีกรงเล็บและแขนของเขาคล้ายกับเทอริซิโนซอรัส หนามที่ทอดลงมาตามหลังนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากสเตโกซอรัส เขาสามอันที่ติดอยู่กับหัวเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากไทรเซราทอปส์ ลูกบอลที่ปลายหางเป็นของไดโนเสาร์หางกระบอง ชื่อแองคิโลซอรัส ท่าทางการเดินสองขา คอยาว และกรงเล็บของเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์เทอโรพอด เช่น สไปโนซอรัส เขาได้ถูกสร้างขึ้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นโปรเจกต์ของ Bigger Body Initiative เป็นผลงานของดอกเตอร์ Harry sawyer ซึ่งหลายคนเรียกเขาว่า เดอะด็อกเตอร์ ค่ะ โปรไฟล์นักโทษ การทดลอง หนึ่งหนึ่งหกสาม หลังจากการดำเนินการตามขั้นตอนของการสร้าง Pianosaurus โดย เดอะด็อกเตอร์ เขาสังเกตเห็นว่าเสียงหัวเราะที่สดใสและร่าเริงมีค่อนข้างน้อยมาก ตามรายงานของที่ปรึกษา เขาไม่พอใจกับผลงานชิ้นนี้ และยังกล่าวอีกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้สมอง และ Pianosaurus ยังไม่สามารถเล่นจังหวะเปียโนให้ตรงจังหวะได้ด้วยซ้ำ จากผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง เดอะด็อกเตอร์จึงสั่งให้เอา Pianosaurus เก็บไว้ที่คุกแห่งนั้น ลักษณะที่พบเจอ เขามีเลือดอยู่มุมปากเปียโนของเขาเกิดจากการหิวโหย ไม่ต่างจากตัวทดลองตัวอื่นๆค่ะ หากเมื่อดูตัวอย่างใกล้ๆ Pianosaurus จะสูงกว่าผู้เล่นเพียงเล็กน้อย เขาดูตัวใหญ่กว่าตัวจริงในฉากคัตซีน เนื่องจากมุมกล้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีระยะเวลามีชีวิตสั้นที่สุด โดยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ เนื่องจากมันเผชิญหน้ากับผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะถูกคว้าและฆ่า และโดนกินโดยโดอี้ค่ะ